ก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะฮะ วันนี้ก็อยู่กับผมนะครับแบงค์ไรเดอร์นะ บรรยากาศวันนี้นะฮะ ผมอยู่ข้างนอกนะครับพอดีมาหาซื้อ อุปกรณ์ที่จะติดกันสะบัดนะ เอาง่ายๆนะผมไปจ้างร้านอะ ถอดตัวเนี้ย แค่นี้แหละถอดตัวเนี้ยไม่ถึง100นะเสร็จแล้ว ผมแม่ง genius ด้วย ผมแม่งโคตร genius ด้วยผมลงทุนไปซื้อเว้ย ผมไปซื้อ กาวล็อกเกลียวแม่งหลอดละ200กว่าบาท ลงทุน ซื้อประแจหกเหลี่ยมเบอร์12นะครับหาซื้อโคตรยากเลย หาซื้อโคตรยากเลยเพื่อที่จะมาแกะตรงนี้ แล้วผมก็เตรียมอุปกรณ์นะครับเพื่อที่จะมาทำคลิปถ่ายนอกสถานที่นะ ผมก็เตรียมมาครบแหละอุปกรณ์ที่จะติดกันสะบัดกันสะบัดก็อยู่ในกระเป๋านู่นเรียบร้อยแล้วนะ สุดท้ายนะฮะ ว่าจะจอดอัดคลิปทำในปั๊มนี่แหละแล้วฝนมันตกด้วยก็เลยกะว่าจะติดในปั๊มนะครับ อุปกรณ์ที่เตรียมมานะครับแม่งใช้ไม่ได้สักอันเลย เบอร์5นะ ผมแม่งเอาเบอร์ 6.5 มาเว้ย แม่งไขไม่ได้ไม่ได้ทำแล้วหนึ่ง ตัวนี้นะมันก็ใช้งานได้จริงแหละใส่ได้พอดีเว้ย ใส่ได้พอดีนะ เนี่ยใส่ได้ แต่แม่งของเดิมแม่งโคตรแข็งนะครับมันทาล็อกเกียร์อยู่เราไม่สามารถใช้แรงเนี่ย <laughs> แรงมือเราเนี่ยข้อมือเราเนี่ย หมุนออกได้นะครับต้องใช้ค้อนตี ต้องใช้ค้อนในการ ตีออกนะทำเนี้ย ต้องใช้ในค้อนตีนะผมลอง ทุกวิถีทางแล้วออกไม่ได้นะฮะ ภารกิจนี้ผมก็ต้องล้มเลิกที่ปั๊มก่อนว่าจะทำวันนี้ สุดท้ายก็ไม่ได้ทำนะครับ ของที่เตรียมมา นี่ลงทุนไป300กว่าบาทนะครับเพื่อที่จะติดกันสะบัดนะ น้ำยาล็อกเกลียวก็200แล้วสุดท้ายแม่งไม่ได้ทำนะครับคลิปนี้ ก็เลยแบบมาอัดคลิปว่าเอ้ย กำลังจะอัดคลิปถ่าย การติดตั้งกันสะบัดนะ สุดท้ายแม่งเครื่องมือก็ไม่ครบนะครับขาดค้อนนะขาดค้อนแล้วก็ขาดเบอร์5นะ ตรงนี้ขาดค้อนต้องใช้ค้อนตีออกนะหรือใช้บล็อกในการตีออกขันออกนะเพราะมันแน่นมากนะครับของเดิมโรงงาน โคตรแน่นเลยอ่ะผมเอาตีนเหยียบยันยังไม่ออกเลยกลัวมัน วืดนะเดี๋ยววืดมาโดนชิววืดมาโดนถังเดี๋ยวเป็นเรื่องอีกก็เลยเดี๋ยวรอ อุปกรณ์พร้อมๆก่อนเดี๋ยวเรามาอัดคลิปทำกันใหม่นะอุปกรณ์ที่เตรียมมาเนี่ยครับ300กว่าบาทเนี่ย ก็ไม่ได้ทำนะครับ เอาง่ายๆนะ ผมไปจ้างช่างอ่ะถอดเนี่ย น่าจะ100กว่าบาทมั้ง ถ้าผมไปใส่เองนะ ผมไปจ้างช่าง100กว่าบาท ใส่ได้แล้วนี่ผมมีขา มีอะไรครบหมดแล้ว นี่ครับขากันสะบัดของ ZX6 ตรงรุ่นเลย ราคาหลักร้อยนะ งานก็ถือว่าโอเคนะครับ อ่ะ ให้ดูงานนี่ หนานะครับ โอเค ราคาก็หรูหรานะฮะ ตรงรุ่นจะอยู่ประมาณนี้ อีกตัวหนึ่งอยู่ตรงนี้ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับ ว่าจะมาอัดคลิปถ่ายสรุปลองขันครั้งแรกแล้ว มันไม่โอเค ก็จะประมาณนี้ ตอนนี้ก็จอดหลบฝนอยู่ตั้งแต่5โมงนะครับ 1ชั่วโมงผ่านไป ก็ไม่มีอะไรดีขึ้นนะ ก็จะประมาณนี้แหละ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ จะได้เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไป ส่วนจะได้ใส่วันไหนนะ ก็เดี๋ยวคอยติดตามแล้วกัน ตอนแรกว่าจะใส่วันนี้แล้ว ก็ไม่ได้ใส่เช่นเคยนะฮะ ความจีเนียสของผมนะ ลงทุนไปซื้ออุปกรณ์เลย ไปจ้างเขาแค่100กว่าบาทนะ <laughs> ไม่จ้างนะ อยากทำเองเนี่ย อยากทำเองก็เสียไป300 300ก็ยังทำไม่ได้นะครับ ไม่มีค้อนตีออก ผมไปจ้างวิ่งไปจ้างร้านซ่อมมอไซค์ให้เขาถอดออกให้ก็จบแล้ว โอเค มาบ่นแค่นี้แหละ บ๊ายบาย